สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ใน ROV หรือ Realms of Valor นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับหลังจากที่มีคนนั้นขอมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะตอนเนี้ย บ่าย 3แล้วเพิ่งตื่นนะฮะก็เสียงก็จะดูแบบว่าง่วงนอนนิดนึงหรือเสียงแบบว่า ดูแบบ เสี <coughs> ยงเสลดติดคอนิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรทนฟังไปเถอะวันนี้เราจะเล่นในโหมดธรรมดานะครับผมไม่ได้จัดอันดับเพราะว่าคนในทีม on น้อยนะครับผมเขาไม่ได้ on น้อยแล้วเขาเล่นกันไปแล้ว
เขาเล่นกันแล้ว
เขาไม่เล่นกันไปแล้วนะครับผมสวัสดีทั้งสองคนนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็ใครที่จะเล่นกับพวกเขาก็ add ไปได้นะครับผมบิชามอน and ปอนโอริโอนะครับผม
แต่แอดที่อปอดีกว่าครับ
อย่า add ผมมาเลย
add ผมมาก็ได้แต่ว่าผมจะรับยากมากก็ add พวก ปอนโอริโอบิชามอนไปเพราะว่าจะรับง่ายกว่านะครับผมเพราะว่าเพื่อนเขาก็ add ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนผมนี่แม่ง add เยอะเหลือเกินโอเคงั้นเริ่มจับคู่เลยครับจับคู่
เฮ้ยที่ว่าเพิ่งตื่นนี่อาบน้ำมาหรือยังเนี่ย
ผมอาบแล้วครับ
อ๋อนึกว่ายังไม่อาบ
โอ้
ทำไมจะไม่
นึกว่าโอ้โหจู่ๆก็ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อาบตั้งแต่เมื่อวานแล้วอาบตั้งนานแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ก็ว่ากลิ่นปากหมาตายมาจากไหน
ไปครับวันนี้เราจะมาลองเล่นกัน เราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับ คือผมสร้างทีมไปแล้วนะแต่ว่าคนเต็มเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้าไม่ได้แต่ว่ามันก็สามารถเติมอีก300นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มคนได้อีก5คนแต่แม่งโคตรแพงอะ300ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ใครสนใจ
สนใจก็ตาม
<laughs> คงไม่ต้องพูดคง
อีกแล้วอ่ะ
ศรัทธา
ไม่ต้องพูดให้ฟังนะครับผมแต่ไม่เป็นไรถ้าใครไม่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยวันนี้ผมจะเล่น
เล่นอะไรดีวะ
ตัวอะไรบิชามอนเล่นไอ้นี่ครับตัวทราย
เอเซนกะ
เอ็กเซนค่ะ
เอเซนค่ะ
เล่นอันยาว
หัวเล่นตัวนี้หน่อย ไวกิ้ง
แสดงว่าไวตีลังกาเก่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับไวกิ้งทุย พี่ปอนเล่นอะไรครับหมา
เออ
เลยเอ้ยตัวใหญ่ป่ะใช่เป็นตัวใหญ่ป่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
ตึงตึงตึง
โห <laughs> สเลดติดคอเหรอสเลดหรือก้างปลา ไอ้เขาว่าไปแยกปลาทูมากินไม่ใช่เหรอ
เย้ดูทีมเราดิ เฮลซิงแม่งระดับแบบเซียนนะฮะเริ่มเซียนตัวนี้แล้วนะครับ
เซียนเซียน
แต่ของพวกเราก็อย่างของกูนี่เพิ่งมือใหม่หัดขับเลยนะฮะ
มามือใหม่กันเกือบหมด
เออ
<laughs> ทีมเราเนี่ย
<laughs> ยกเว้นไอ
ไอ
ตัวไอปีกไอ้นกอะ
เออไอปีกไอปีก
แมลงวันอะ
นะฮะ
<laughs> เรียกมันแบบพวก
เรียกเสีย
นี่แต่เฮียเลย
เออเรียกก็เสีย
ฝั่งมันก็จะมีเป็นสายของทางด้านของ support นะฮะตัวกลาง แล้วก็มีทางด้านของสายเวทด้วยนะครับด้านล่างสุด ก็น่าจะโหดพอสมควรนะครับ
แต่เป็นคนเล่นใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่เอ้ยมันฝั่งมันก็เล่นใหม่อยู่ด้วยนี่หว่าเราอาจจะชนะก็ได้นะไม่แน่ถ้า
ฝั่งมันเล่นใหม่ก็สี่ตัวเริ่มชำนาญแล้วตัวหนึ่ง
เราเล่นดีนะถ้าเราเล่นดีนะ
ถ่ายแล้ว
เพราะว่านี่ก็เป็นตัวที่ผมเพิ่งเล่นด้วยนะครับครั้งแรกเลยนะฮะเพิ่งแตะครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
อ๋อนี่พุ่งไปโอเค
พุ่งไปโอเค
ปันมากับพี่
เออ
เยส double big ครับ
double tank double tank
<laughs> เขาเรียกว่า
tank คือ
big big คู่ big คู่
ไอ้ข้างล่างนี่คนน่าสงสาร
<laughs>
ไหน
เลนล่างอะเลนล่างอะ
แม่งใกล้ไปใกล้ตีไกลไปไกลไอ้ห่า ตีไกลไปกันสองคนตีใกล้ก็ไปกันสองคน
อยู่นี่ ตัวปอมันมีมานาไหมเออก็มีนี่หว่า
มี
น้องเฮลซิงก็
เดี๋ยวให้ดูกระบูเรเลีย
เฮลซิงก็บุกครับดูแล้วเฮลซิงเขาจะแบบว่าเปิดได้หรือเปล่านะฮะเข้าไปดูนี่มีใครอยู่ไหมไอสัตว์จะเข้ามาทำอะไรดิเฮ้ยงี้ต่อยแม่งเลย
อี
<laughs>
อุ้ย
ฮะ
โคตรโหด
อะไรครับ
ดู
หมายถึงคลิปหรือว่าอะไร
เมื่อกี้ปั่น skill ปั่นเหรอวะที่มันตีพื้นแรงๆอ่ะ
เอ้ย เอ้ยไหนวะ
ใช่ใช่ใช่ skill ปัด
โอ้โหกูรู้ว่าของกูนี่ไงของกูจริง
โอ้ปอ
ผม
อะไรในกูเมื่อกี้บอกขอให้ปั่นอยู่เลย
อะไรเนี่ยกุ๊กโด
ผมไม่เห็นไงไม่เห็นเลนพวกคุณไงผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
แอบเนียนไหมเนี่ยแอบเนียนแบบพูดผิดแล้วก็มาพูดใหม่ปะเนี่ย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
โอ้โคตรเนียนเลยเมื่อกี้
เฮ้ยตั้งใจเล่นก่อนตั้งใจเล่นก่อน
ก็กูแมวอ่ะ
มาดิมาดิเข้ามา
แม่งเวลสองก่อนแม่งมา
กวาน
ของกูนี่สายแทงป่าวะแต่มันไม่ได้เขียนแทงมันเขียนว่าอะไรว่องไวอะไรเงี้ย
คนเดียว น่าจะเป็นแบบสายต่อสู้หรอมั้ง
เอาดิเอาดิเยสมันว่ะตัวนี้
เอ้ยเอ้ยแม่งแหลก อีแม่งเพิ่มเลือดเอ้ย
จัดดอกเล็กๆไปหนึ่งดอกนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าขอ Mobile Legends มาผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งคือแบบว่าการที่เราจะเล่นแล้วกลับไปเล่น Mobile Legends เนี่ยมันจะปรับอารมณ์ยากครับคือแบบว่าสมมติเราเล่นเกมกันนี้อารมณ์นี้มันก็จะเป็นของเกมนี้ส่วนเราไปเล่น Mobile Legends มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งซึ่งแบบว่ามันปรับอารมณ์ยากมากผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็เลยแบบว่าเดี๋ยวพักๆ Mobile Legends ไปแป๊บหนึ่งนะเผื่อแบบว่า อาจจะได้เล่นอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะนานๆมาทีนะครับผมเพราะว่า นั่นแหละผมปรับอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ อะไรวะ35แล้ววะ
เหมือนกับการได้ของเล่นใหม่ใช่ไหมครับของเล่นเก่าก็จะหายไป
เขา
ไม่
ประมาณนั้นฮะ
ผมลองไปเล่น Mobile Legends แล้วคือแบบว่ามัน ไอ้นี่ครับ ไอ เขาเรียกว่า
แหลก
มันแหลกมันแหลกมากกว่าเดิมอีกเพราะว่าผมเปรียบเทียบเกมนี้แล้วเกมนี้ลื่นกว่าเยอะเลยนะครับ ไอ้นั่นเอ้ยทีมมันหลุด2เหรอวะ
ใช่
ทำไมมันบอก35อ้าวอย่างนี้ก็แจมดิเฮีย อีก็แจมดิ
เอ้า
อย่างนี้ก็แจมอย่างนี้ก็แจม โอ
โอ้ยแม่ง้เบ่งอย่างช้าเลย
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ฟันเร็วอุ้ยมันก็บ่ได้
โดนป้อมตบ
มา
เฮ้ย เฮ้ย
จะตายแล้วน่ะ
โอ้โหแม่งโอ้โหแม่งเด้งแม่งเด้ง
โอ้ยหลบได้
ตัว
ไปดูตรงป้อมก่อนมีเลือดป่ะ สีแดกเลือด
เฮ้อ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 
เป็นไรครับ
เปล่าไม่มีอะไร
อ๋อ
ทำไม่งั้นละ
เบ่งพลัง
เอ๊ะได้อันติมาแล้ว
เอ้
อันติหมุนมาตัวนี้
ย หมุนหมุน มันติดปันไปว่ามันคล้ายมโนทอดีนะ
<laughs> ตัวไม่ยังคล้ายมันเลยทอ เฮ้ยปันถอยมาก่อนถอยมาก่อน ให้มันมาตรงฐานแล้วมั้งเราไปฐานมันมากแล้ว
แงะ แม่งเดินแบบเดินดูน่าจะเหมาะกับสี่ขามากกว่า
ไม่ใช่หมา
หมายถึงควาย
สี่ขาแม่งก็เป็นหมาพอดีนะ
หมายถึงควาย
<laughs> เป็นควายนี่หว่าควายหรือกระทิง
ไม่รู้เหมือนกัน อืออือ
โอ้โหโดนยำตีนไอ้ตัวเนี้ย
อือ เอ้ยเอ้ยพุ่งกลับมาทำมันอย่างนี้ อุ้ยมานาหมด
โอ้ยแม่งถึงมันจะไอ้นี่ดีก็เถอะนะแต่ว่ามันเบามันไม่ได้แรงที่จะพอฆ่าฝั่งมันได้หรือแม่งแทงไว้สัตว์ตัวนี้ หรือฝั่งมันเป็นตัวแทงวะ
แท้
<laughs> เหมือนเคยเห็นนะที่มันถึกๆหน่อยอะ
ไม่น่าใช่
เอาป้อมกันบ้างเอาป้อมกัน เอ้ยอาจจะแทงกันเลยนะ
ถอย ถอยก่อน ใช่ ถอยดิ ถอยก่อน เอ้ยโอ้ก็ รู้สึกเทพ เออ
ก็เสียน
ไป มันหลุดสองเหรอวะหรือว่ามาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันดิ เป็นไรครับ
เดินกระตุก
อ๋อ นี่แสดงว่าเป็นคนไม่สมประกอบนะครับเนี่ย
ทำไมครับ
กระตุก
ฮาวชิบหายเลย
เออมันไม่ใช่มุกครับ
มันคืออะไรครับเปลือกหอยโอ้โห
มันหอย
มันมาแล้วปันไม่เขาพอเขาบอกว่าเขาก็จัดแบ่งเลนนะครับเป็นเลนละสองนะฮะ
ครับ
ใช่
เดี๋ยวผมขอเพิ่ม เลือดกันครับเดี๋ยวที่นี่มาแล้วที่นี่มาแล้วปันโอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ย
แหลกแหลก ตอนนี้ผมยัง
อ่า
0 0 0 0
ฮ่า assist ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
แล้วพี่ปันนะครับ
มี100ครับ
โอ้โหแจ่ม
เอ้ย
ยังโหดอะมี100
เออ
ดีนะเป็น1150ไอ้ปันไอ้ปันมันมาเยอะปันมันมาเยอะว้าว
เออไปแล้ว
ถอยไหม
อยากพักร้อนแป๊บเดียว
ถอยแล้ว
โอ้โหมันมาเยอะว่ะ
โอ้
ไหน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 
เจ็บ
เฮ้ยมัน42แล้วเนี่ยไม่ใช่ 32
กุ๊บถอยก่อนกุ๊บถอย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 
ไอ้กบ
กุ๊บกุ๊บถอยถอยถอย
โอ้โหแม่งมาหลอยอะกูเหี้ยกูตายเลย
ไอ้เหี้ยอันติผิดทาง
ได้ไหม เอาไม่วาร์ปกลับ ถ้าเดิน ไปนี่ถึงบ้านนาแล้วนะเนี่ย
Double tap แม่งเอ้ยสถิติกูโคตรกากตัวนี้ ยัง0000
แน่ใจว่า0000
ไม่ใช่สุด
เอ้ย 010นี่หว่าเออแม่งเอ้ยกูโกงแล้ว
ๆเอ้ยไอ้ขี้โกง
010 004 036
อันนั้นมัน
นั่นมันสูตรคูณ
อันนั้นมันสูตรคูณ
048 นั่นมัน 2
2
หาชิบหายเลย
01เท่าไหร่ครับ
ฮะ
01
010
เออก็ศูนย์ไง
อ้าว
อ้าว
โอ้
ชนะครับแม่งเอ้ยเฮียสถิติกูเพิ่งจะ010นี่ครับ
ศูนย์ คือแบบ <laughs> กูศูนย์หมดเลย
เอาโอ้โหสถิติยังกากกันมากเลย
เอ้ยผม100จะมาเหมารวมเดี๋ยวมาเหมารวม
เออ ไง
โอ้โห ดู
อะไรกันวะนาย
ที่ MVP 3มันก็ยังดีปะ
ดูของดิโอ้โห
แม่ง
ของแม่งแบบ
<laughs> ยังแบบออกได้2-3อย่างโอเคครับก็สำหรับ
อะไรวะ
part นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามเกมนี้นะครับผมก็ผมพยายามจะลงให้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับผมใครที่เข้ามาดูกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ไม่กดขอให้อะไรดีครับ
ขอให้ ไม่มีแฟนแล้วกันครับ
ไปครับบ๊ายบายจุ๊บๆ